มีความรู้สึกว่าเวลาคุณหมอแบบดึงขึ้นไปก็เห็นผลชัดเลยตั้งแต่ตอนที่ทำเสร็จค่ะเวลามาที่
ค่ะ
W มีความรู้สึกว่ามีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็สวยกลับบ้านแบบสบายๆ
ค่ะ นี่
ก็เลือกมาทำที่ W นะคะ เพราะว่าแก้วเนี่ยเชื่อใจคุณหมอนะคะ แล้วก็ทุกคนที่เนี่ย professional มากนะคะ
สบายเพลินจนจะหลับเลยครับ <laughs> จะบอกเลยว่าเออไม่เจ็บเลยครับอาจจะมีจุดที่เราจะรู้สึกบ้างนะครับ แต่ว่าคือไม่ได้ใช้คำว่าเจ็บเลยครับผมแล้วก็ค่อนข้างสบายครับ
รู้สึกว่าได้อะไรที่ครอบคลุมมากๆจริงๆแล้วสามารถทำได้ในทุกๆวัยอะไรในเรื่องของความเจ็บไม่ได้เจ็บเลยค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นโปรแกรมที่สบายมากครับ เหมือนแค่มาทำแบบสปาอะไรสักอย่างหนึ่งสบายมาก ก็อยากให้ทุกคนลองมาทำดูนะครับ Ultra Lift ครับ ที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W นะครับ
คุณหมอแนะนำให้ทำโปรแกรม Ultra Lift นะคะ เพราะว่าพักฟื้นน้อยค่ะ ทำเสร็จไปทำสวยต่อได้เลย ไปใช้ชีวิตปกติได้เลยค่ะ
และนี่ก็คือผลลัพธ์ของการทำ Ultra Lift ทันทีนะครับผมดูจากหน้าเมื่อกี้กับตอนนี้ก็คือเปลี่ยนไปมากๆเลยนะครับ สังเกตดูนะครับผมตรงนี้นะครับผมก็เห็นกรอบหน้าที่ชัดเจนมากขึ้น แก้มก็มีการยกกระชับมากขึ้นนะครับผม
หน้ายกกระชับขึ้นมาแบบเห็นได้ชัดมากๆเลย กรอบหน้าก็ชัดขึ้นมากๆนะครับ โดนัทแนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาหน้าหย่อนคล้อยไม่กระชับ มีแก้มเยอะแบบโดนัทแนะนำที่นี่เลยครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน
ชัดมากแล้วก็ที่สำคัญคือบริเวณพวกร่องแก้มต่างๆ คือแทบจะไม่มีเลยดูดิมันแบบ love มากเลยอ่ะชอบมากเลย happy สุดๆ ใครยังไม่ทำมาลองนะคะ Ultra Lift แล้วเธอจะ happy กับใบหน้าเธอสุดๆ